นะครับสวัสดีครั้งครับตอนนี้เราก็ออกจากวัดถ้ำนาคราชใหญ่มาแล้วกำลังเดินทางไปวัด บ้านมุงซึ่งนู่นเขาอยู่ข้างหน้าตอนนี้ผมมาอยู่ที่หมู่บ้านบ้านมุงนะครับซึ่งเป็นสถานแหล่งท่องเที่ยวโอท็อปของเนินมะปราง นะครับวันนี้ได้ไปสวดมนต์เนาะเกิดอะไรไม่รู้บันทึกสัญญาณไออย่างเดียวเลยสวดมนต์ไม่ได้เลยนะครับความชื้นของอากาศหรืออะไรไม่รู้สวดธรรมจักรให้นะครับสวดได้ไม่จบแต่สวดวิรูปักษ์ให้สำเร็จได้นะครับ อ่ามาดูแล้วครับตรงนี้นี่ไงบ้านมุงแลนด์มาร์คแลนด์เฮาส์
เนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นให้ให้เช่าอยู่
อืม อันนี้อำเภอเนินมะปรางเลี้ยวซ้ายแต่เราไม่นะครับตอนนี้เรากำลังจะเดินไปถ้ำนางสิบสองถ้ำเมื่อกี้นี้เข้าไปได้ลึกได้แต่ว่าไฟ
ที่วัด วัดบ้านมุง
<coughs> ฉายเราสว่างน้อยแล้วก็ ไม่มีคนไปลุยกับผมเลยอ่ะ ให้ผมไปลุยคนเดียวเลยฮะ ก็เลยไม่กล้าเข้าไปเพราะว่าอาจารย์ท่านพูดบอกว่าถ้ำพญานาคข้างในเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ดีแต่ท่านบอกว่าโยมก็เป็นคนดีมาไม่มีอะไรเนาะแต่เราก็ไม่ได้เข้าไปเพราะตอนเดินเข้าไปมันมีเสียง เสียงเหมือนคนเคาะอะไรสักอย่าง <laughs> ไม่รู้ในในสัญญาณได้เปล่ามันก็แปลกนะตอนที่ไลฟ์สดเข้าไปมีสัญญาณเนาะแต่พอไปตรงหน้าพญานาคจะเริ่มสวดปรากฏว่าไม่มีสัญญาณนะผมก็เลยบันทึกเว็บ นะขวานี่เหรอ
โน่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 ไปตรงโน้น
นี่ไงวัดบ้านมุงนี่ไง
เอาไปวัดก่อน
อืมเดี๋ยวจะไปไหนก็ไปวัดบ้านมุงอ่ะ
นี่มันป้ายมันเขียนป้าย
อืม วัดบ้านมุง
เออ วัดบ้านบุงข้างในมีถ้ำนางสิบสองไงอยู่ในวัด
ใช่
อยู่ในวัดเลยมีถ้ำอยู่ในวัด
มีรถไหมทางขวา อืม อ่าตอนนี้ก็ถึงวัดบ้านมุงแล้วครับบ้านมุงซึ่งเป็นหน้าผาเป็นเขาอยู่ข้างในซึ่งวัดนี้เขาเรียกวัดนางสิบสองเป็นถ้ำ มีอะไรเยอะเนาะวันนี้เราก็ถวายพระซึ่งท่านอยู่รูปเดียวทีนี้ท่านอยากได้เอ่อหลอดโซลาร์เซลล์ซึ่งท่านบอกว่ามันต้องใช้โซลาร์เซลล์เนาะแล้วก็อย่างงูเงี้ยวเขี้ยวขอเยอะท่านบอกกลางคืนเนี่ยงู เนาะก็อยากจะได้เดี๋ยวจะได้บอกบุญวันหลังมาก็ซื้อโซลาร์เซลล์มาถวายท่านท่านจะได้ใช้ติดเนาะแต่ไม่ได้เข้าไปในถ้ำท่านบอกก็ ไม่ได้ไปรบกวนท่านเหมือนท่านก็ต่างคนต่างอยู่อะพระก็อยู่ พญานาคเทพเทวาก็อยู่ในถ้ำไปอะไรประมาณนี้ มีน้ำอยู่ท่านก็อยู่แบบปัปนานาก็ได้คุยสนทนาให้ฟังกันแล้วเนาะว่าท่านเป็นยังไงอะไรยังไงนะเราก็ถวายท่านไปอ่าตอนนี้ก็กำลังเดินทางเข้าวัดบ้านมุงอันนี้เขาเขียนว่าอะไรนะชุมชนท่องเที่ยวบ้านมุงเหนือ นี่เขามีแหล่งอ๋อพัฒนาตรงนี้คนก็มาเที่ยวกันเยอะเป็นไฮไลท์
อ๋อมันมีที่เช็คอินตรงนั้น
นะครับเป็นที่ไฮไลท์ของ <coughs> บ้านมุงนะครับมีหลายที่มากตรงนี้เดี๋ยวเราก็ไปทีละวัดเนาะใกล้ๆขึ้นไป นะครับด้านหน้าเห็นแล้ววัดบ้านมุง เดี๋ยวมีมีเขามีถ้ำ นะครับไม่รู้ว่าสัญญาณมันจะเป็นยังไงจริงเขาอันนี้เขาเขียนอะไรเนี่ยขวามือถ้ำเดือนกับท่านดาวอ๋ออันนี้เป็นทางที่เดินขึ้นไปขับรถนู่นเลย ขึ้นบนยอดเขานู่นที่เห็นธงอยู่ข้างบนนู่นนะครับเขาขึ้นไปค้างแคมแรมเดินกันมีไกด์นำขึ้นไปนะครับอันนี้เราเข้ามาในข้างในก่อนที่เขียนว่าอะไรถ้ำค้างคาว ถ้ำหลวงพ่อบุญมีเอ่อถ้ำนางสิบสองถ้ำภูผาสวรรค์เลี้ยวซ้ายเฮ้ยลมพัดเย็นดีมากเลยนะครับดูดิฮะต้นไม้เขา โอ้โหสงบราบรื่นเดี๋ยวไปดูก่อนมีพระหรือเปล่าจะได้ถวายสังฆทานก่อน นะครับวันนี้ ขอมีถ้ำตื้นๆอยู่ใกล้ๆเป็นแหล่งที่เดินขึ้นมา เออกุฏิอยู่ทางนี้ เดี๋ยวต้องไปถามเนาะว่ามีพระไหมตอนนี้ท่านจำวัดแล้วมั้งบ่ายโมงแล้วอ่ะ เนาะ เดี๋ยว
นี่เจ้าอาวาสอยู่ตรงนี้
ต้องดู นะ
สำนักเจ้าอาวาสขวามือ
สำนักงาน นะแต่ว่าตอนนี้ไงโบสถ์อยู่นี่ เดี๋ยวต้องไปจอดรถตรงนู้นก่อน
ไปก่อนนั่นแล้วก็วน
ที่จอดรถอยู่นู่น
วนสเวไปก่อน
วนดูตรงนั้นก่อนเขาบอก
อืมมันสเวไป
อืม ถ้ำอยู่ข้างใน อืมหอถ้ำภูผาสวรรค์เลี้ยวซ้ายเข้าไป ข้างบนโน้นที่จอดรถอยู่ตรงนี้เนี่ยที่ถวายสังฆทาน
อ๋อด้านซ้ายเป็นเมรุ
แต่พระไม่มี
ด้านขวาเป็นโบสถ์
เกิดแก่เจ็บตาย โบสถ์อยู่ขวามือ
ตอนนี้ บ้านเก่งกันทั้งนั้นเลย
ศาลาโบสถ์ นี่ครับโน่น
เขาอยู่ใน
มีพระอุโบสถอยู่
เขาอยู่ในหมู่บ้านไง
โสโลดอยู่ นะครับไม่ไกลหมู่บ้านถ้ำเข้าไปข้างในนู้น เดี๋ยวค่อยไปดูไปหาพระก่อน ว่าท่านอยู่ไหมกี่รูป นี่ครับ ไปเดินมีรถจอดอยู่ไม่กี่คัน
เนี่ยเนี่ยวิวสวยต้องถ่ายรูป
เนี่ยเดี๋ยวท่านถามท่าน เนาะถ้ำนู่นต้องเดินขึ้นไปข้างบนโน่น มี เมนมีอะไรเหอะนี่ทำเมนอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวก่อน พระอาจารย์ท่านอยู่ไหมเนี่ยเหมือนกับนู่นนู่นเห็นว่า ได้กลิ่นธูปเข้ามาในรถเลย เดี๋ยวดูก่อนว่าพระอาจารย์ท่านอยู่ไหม อยู่กี่ลูก จอดตรงนี้ก่อน อืม เนี่ยมีโยมโยมโยมถามโยม ถามโยมก่อน อ๋อโยมไปทางนู้นใช่แล้วไปถามโยมก่อน นะ อ่ะผมสรุปแล้วมันหันกลับมาหาผมได้ไง ข้างนอกมีเสียงจิ้งหรีดจิ้งกระจาดเลไล <laughs> ถามโยมก่อน เราติดตรงนู้นนะครับมีเขาตรงนู้น มีพระมีพระอาจารย์กี่รูปอะเนี่ย แปดรูปเลยเหรอ เยอะเนาะ <laughs> แล้วท่านอยู่ไหนหมดอ่ะ
ประจำวัด
จำวัดหมดละ เออ จิตมีพระอุโบสถทำไปตรงไหนอ่ะไปอย่างนี้เหรอ เดินตรงไปทางนู้นอย่างเดียว
ถ้ำนางสิบสองแล้วก็ถ้ำเพราะมันมีมีหลายถ้ำ
อืม
ถ้ำพระทราย
อืม
ถ้ำพระทรายแล้วก็มี
ตอนที่ขึ้นไปนู่นก็ไอ้ถ้ำเดือนถ้ำดาวที่เดินขึ้นไปบนยอดนู่นเลยเนาะ
บ่อย ครับล่องเรือตะหมื่น ไปล่องเรือตะหมื่น
อืม อืม
เข้าไปดูแล้วก็ออกทางเก่า
ขับรถเข้าไปเหรอ
ได้ได้รถได้
อ๋อเดินเข้าไปอย่างนี้ได้นะอ่ะ
ก็เอารถเข้าไปได้เหมือนกันแล้วก็ออกทางเก่า
อืม อืมรถวนออกได้อย่างนี้นะคือต้องกลับมาทางเดิมเลยนะอ่าโอเคครับป่ะเดี๋ยวพาไปชมถ้ำกันเนาะดูข้างในนี้พระอาจารย์ท่านจำวัดอยู่เนาะมีพระแปดรูปเนาะที่วัดนี้นะครับก็มีขึ้น เยอะก็ถือว่าวัดก็เจริญดีเนาะก็มีพระ มีของอะไรขึ้นเยอะซึ่งวัดนี้ก็เป็นวัดที่ใหญ่ พอสมควร นะครับเนื่องจากว่าอยู่ในชุมชนหมู่บ้าน นะครับนู่นนะเดี๋ยวไปดูตรงนู้นนะเห็นนะนู่นเป็น ยอดเขาเป็นเนินที่เขาบอกว่าขับรถเข้าไปได้นะครับเดี๋ยวเราจะขับรถเข้าไปดูที่ตรงเนินตรงนู้นเนาะ อันนี้ขึ้นมาเอาปะขึ้นรถกันพาไปชมต่อ พระมีแปดรูป พระเจริญดีตอนนี้จำวัดแล้ว
อืม
พระนอนกันหมดแล้ว นะ
มันจะก่อนเที่ยงอ่ะ
พระสังฆทายไม่มีแล้วมีแต่พระนอนตอนนี้ เราก็จะไปชมถ้ำกัน ซึ่งว่าเขาบอกว่าเอารถขับเข้าไปได้นะครับเราก็จะเอารถเข้าไปซึ่งวัดแถวนี้ก็วันนี้เราได้สำนักซึ่งเป็นที่ปฏิบัติแต่นี้เป็นวัดที่ใหญ่อยู่ใน
อยู่ในหมู่บ้าน
บ้านมุงเลยเป็นหมู่บ้านเนาะ เดี๋ยวไปดูอีกมันมีอีกหลายที่ผมก็จำไม่ได้ผมดูแล้วว่าว่าชื่อ
พรุ่งนี้ยังมีอีกเยอะจะผ่านไปเยอะพรุ่งนี้
ถ้ำอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวเราจะ เข้าไปดูข้างในถอยรถออกก่อน นะครับซึ่งว่าท่านบอกว่าขับรถเข้าไปได้เลยนะครับถ้ำนางสิบสองถ้ำอะไรกันเนี่ยแล้วก็กลับมาทางเดิม ทางผ่านเอาพาวนเข้าไปตอนนี้อากาศก็ครึ้มดีจังเลยเขา มันเหมือนกับเรามาที่เมืองจีนน่ะนะเขา อะไรนะก็เรียกอะไรนะ <laughs> อะไรเมืองจีนอ่ะที่มีเขาอ่ะเมือง บทอ่ะเดี๋ยวดูนะครับมี
เขาเรียกเขาปูน
พญานาค ที่นี่ร่มรื่นเงียบดีครับไม่ค่อยนักท่องเที่ยวไม่ค่อยได้มาแต่เขาก็มีนานๆมาทีเนาะมันต้องใจมาจริงๆอ่ะถึงจะเข้ามาในนี้ได้ นะครับเพราะงั้นก็ไม่มา ไม่รู้ว่าสัญญาณจะหมดตอนไหนนะดูเขาเขียนอยู่แล้วว่าข้างหน้าว่าเป็น ถ้ำนางสิบสองแล้วก็หลวงพ่อบุญมีอ๋อตรงนี้เองเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ล่างก็มี ร่างหลวงพ่อบุญมีสรีระท่านอยู่
เพราะอืม ใช่สังขารนั่นอยู่เป็นปลดนั่นนะครับตรงนี้ใต้ต้นไม้ร่มมียักษ์อยู่หน้าอ๋อขับมาผมเห็นแล้วผมก็ไม่ได้ดูปรากฏว่า
เนี่ยที่ลงในเฟซเนี่ยเป็นซุ้มประตู
อืม ครับมียักษ์อยู่ตรงข้างหน้าหลวงพ่อบุญมีอืม ผมมองเหมือนอะไรขวางข้างหน้าอ๋อตักหญ้า
ต้นไทร
ลากแข้งใส่แล้วเข้าเส้นไหนอ่ะ
เออก็มีเชือกอยู่อ่ะ
เข้าไปทางนี้เลยสายสิญจน์จะไม่เป็นไรหรอก เข้าทางนู้นได้ใช่ไหม
เข้าไม่ได้ ต้องเข้าประตูนี้
หรือว่าจะจอดทางนี้
จอดมั้ง
เข้าเข้าได้แต่มันรถมันไม่สูงหรอก รถไม่สูงวันนั้นก็เป็นอ่าขออัญเชิญสักการะเทพเทวาเนาะ ลอดสายสิญจน์เป็นสิริมงคลนะปู่ท้าวเวสสุวรรณ อืม อ๋อทางนู้นก็เป็นอีกทางหนึ่ง เข้ามาอ๋อถ้ำอยู่ข้างหน้านี้เลย นะครับ ให้ดู โอ้โหร่มรื่นเงียบดีจังเลย <laughs> เดี๋ยวดูอ่ะหนทางจะไปทางไหน อืมถ้ำเขาอยู่ทางนี้เอง นะครับเดี๋ยวพาโอ้มีสองถ้ำฝั่งนู้นฝั่งนี้เลยทั้งนางสิบสอง อยู่ขวามือ อืมถ้ำหลวงพ่อหลวงพ่ออยู่นี่หลวงพ่อบุญมีเดี๋ยวรถจอดตรงนี้นะครับซ้ายมือนู่นก็มีถ้ำอีกเดี๋ยวจะพาเดินชม นะครับตอนนี้ มาถึงตรงนี้ก่อนจอดอ๋อหลวงพ่อบุญมีอยู่ตรงนี้ อืม อ่าโอเค พาไปชมถ้ำก่อนเนื่องจากว่า เออที่นี่มีพระหลายรูปเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปรอดูกันก่อน
พาหลายรูปท่านจำวัดแล้ว
อืม จำวัดแล้วด้วยเนาะนิมนต์มาก็ได้เนาะเอาขยับหาอีกแล้วเรา อืม ที่บ้านเวียนหัวหน่อยนะ มันขยับเข้าขยับออกเนาะ สัญญาณ อ่ะ ใช่เดี๋ยวไปที่อื่นเรื่อยๆ นะครับตอนนี้คือเราก็ถวายชุดสังฆทานเรามีแล้ว พาไปดูก่อน นะพามาดูถ้ำ อืมกุฏิ เมื่อนี้อยู่ถ้ำนั้นออกมารู้สึก ไม่ค่อยดี อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาสักการะเออแดดออกแล้วเนี่ยแดดลมให้ตรงนี้มาท้องฟ้ามืดครึ้มเลยข้างใน แดดส่องให้แล้วถ้ำปูรุ่นนี้ อืม โอ้เป็นหน้าผาสูงเลย นะครับนุ่น สูงขึ้น เยอะตรงนี้ ถ้ำหลวงพ่อบุญมี อ๋อหลวงพ่ออยู่ตรงนู้น นี่กุฏิ มีคนมาอยู่แต่ไม่มีพระแล้ว นะครับเข้าไปดูข้างใน ถ้ำสัญญาณขึ้น เนาะเป็นถ้ำเข้ามามีค้างคาวเอ้ยมีนกออกมาเนาะ มันมีหลายถ้ำตรงนี้มาดูหลวงพ่อบุญมีก่อนก็ได้มาไหว้หลวงพ่อก่อน ยุงกัดไหม อืม มันเหมือนกับเป็นเพิง เพิงหนังถ้ำ นะครับ แต่ก็ขาดการดูแลเนาะ รู้สึกว่าเอาหินถ้ำมาทำ เข้าไปได้อีกมั้งทุกมัน แต่มันอับอับอ่ะ อืม นี่คือสรีระสังขารหลวงพ่อ นะครับอันนี้หลวงปู่สุขรูปเหมือน หลวงพ่อบุญมี ก็ไม่รู้สัญญาณหายไหม หลวงพ่อ ไม่ค่อยมีคนมาทำความสะอาดนะ ฝุ่นที่ถือว่าก็ยังโอเค สรีระสังขารหลวงพ่อท่านอยู่ข้างหลังนี้ อันนี้รูปหลวงพ่อ สาธุขอบุญกุศลที่กับผมได้เป็นสะพานบุญมาถวายสังฆทานตามวัดต่างๆ ขอหลวงพ่อบุญมีอนุโมทนาสาธุ ขอหลวงพ่อติดนะหลวงพ่อนะวันนี้ลูกมากราบสรีระสังขารหลวงพ่อขอหลวงพ่อให้ คนที่ได้สักการะเนาะบูชาหลวงพ่อให้เขาสำเร็จเลยนะหลวงพ่อนะ สาธุ นะครับอันนี้เป็นท่านบอกว่าสรีระสังขารท่านอยู่หลังหลวงพ่อบุญมีท่านมาอยู่นานแล้วปีสองพันสี่ร้อยกว่าเนาะ ท่านมาบุกเบิกที่นี่ท่านละสังขารท่านก็เลยอยู่ตรงนี้ คนก็เลยมาจัดบูชาตรงนี้นะครับ ก็อนุเอาบุญมาให้หลวงพ่อนะหลวงพ่ออนุโมทนาบุญพวกผมด้วยนะหลวงพ่อนะ ก็คือไม่ค่อยมีคนเข้ามาเนาะ ก็เลยทำให้การทำความสะอาดหรือการอะไรสู้วัดเมื่อกี้นี้ไม่ได้ รูปเหมือนหลวงพ่อเนี่ยสลี
เอ๊ะทำไมเหมือนเหมือนอย่างก็หลวงพ่อสุขเลยเนาะ
อันไม่ใช่อันนี้หลวงปู่สุขท่านนู่นท่านอยู่นู่น นั่งอยู่นั่นสรีระท่านอยู่
หลวงพ่อบุญมี
คนใช่รู้เฉยสรีระหลวงพ่ออยู่ข้างหลัง รูปเหมือนท่าน ไปเดี๋ยวไปดูทางนู้นต่อไปดูถ้ำ อันนี้พามาดูถ้ำแรกเนาะถ้ำหลวงพ่อมันมีแต่มันมีถ้ำนางสิบสองถ้ำอะไรต่ออีกเดี๋ยวเดินวนไปดู โอ้โหตรงนี้หิน ก้อนเบลอหินปูนถ้าพูดไปก็เป็นถ้ำเก่าไอ้เป็นทะเลเก่าเนาะนะมันก็ขึ้น โอ้ตรงนี้มี
ทองมันเต็มไปหมด
เอ่อตรงนี้มีผีเสื้อ
กลัว ขึ้นรถปิดประตูไปแล้ว
อะไรอ่ะ
กลัวยุง
อืม อันนี้มีรูป แท่งจริงก็บอกว่าเป็นรูปเหมือนกับอะไรผม จำไม่ได้แล้วนะ ซึ่งเป็นรูปปั้นเหมือนกับทั้งหมด แกะนะลุกขึ้นมีทางเข้าไปอีกนะ เข้าไปข้างในผมไม่ได้เอาไฟฉายมา เนาะมีรูปมีเสื้อ อืมหาเดินอันนี้มันเหมือนกับเป็นทาง เขาที่ล้อมรอบเลย เดินได้ทั่วเลย นะครับ เนี่ยเอารูปหลวงพ่อมาไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ ขาดการดูแลนะครับ ซึ่งติดลูกกรงกันอะไรขึ้นมาเนาะ แล้วก็ไม่ได้มีชุดอะไรขึ้นมา มาวางไว้เฉยๆมนุษย์ก็ไม่ได้ดูแลโอ้ แมงช้างเต็มไปหมดเลย แมงช้างไปรู มามาทางนี้ มันเป็นเหลือกเป็นถ้ำเป็น อะไรลงไปเยอะนะตรงนี้ อืม อันนี้ถ้ำอะไรอ่ะ มีถ้ำตรงนู้น อันนี้อะไรเนี่ยพร้อมนายกหลวงพ่อบุญมี ถ้ำ ข้างบนเขาก็มี เป็นรูปพระปูน มีกลิ่นขี้ค้างคาวเนาะ มันก็อับอับอ่ะ อืมเข้าไปได้ แต่กลิ่นอับ สัญญาณเข้าไปถึงได้ไหม เดี๋ยวสัญญาณจะหายอ๋อแค่นี้เองไม่ลึก เป็นถ้ำมานั่งคนมานั่งปฏิบัติอ๋อถ้ำเขาเขียนว่าถ้ำพระศรีอริยเมตไตร แต่ว่าอากาศไม่ถ่ายเทนะ รู้สึกอับอับ ไม่ไม่เย็น ไม่เย็น ยังมีไปทางนู้นอีกอ่ะไปทางด้านหลัง พาไปชมด้านหลังต่อ สังฆทานเราได้เพิ่งได้วัดเดียวเอง <laughs> ไม่เป็นไรเรามีอีกหลายวัดเยอะ เก็บไว้ก่อนได้ อืม นะไปถวายได้ทั่ว เขาเรียกว่าสังฆทานสัญจร เราจะไม่ได้นัดหมายพระภิกษุสงฆ์และก็ไม่เลือก เจอตรงไหนบุญสัมพันธ์ก็จะได้ถวายได้ทำกันอย่างเมื่อกี้นี้ท่านก็บอกเนาะ เหมือนกับนาคาท่านให้ไปที่วัดนั่น เนี่ยดูที่หน้าผา สูง นู่นเลยตรงหัวเดเลย มีต้นไม้ขึ้น เนาะ มีต้นไม้ขึ้นเยอะเลยรวมเลย นะก็เหมือนกับบุญสัมพันธ์ที่ทำให้มา ถ้าไม่สัมพันธ์ก็ไม่ได้เจอ มันดูถ้ำตรงนี้ เป็นเขาลูกเดียวกันเป็นเทือกเขาติดต่อกันนะ มันมีโพรงใต้ ภูเขาตลอด อันนี้ชื่อถ้ำอะไร ถ้ำค้างคาว โอ้โหดูดิ เป็นช่องเลยนู่นเป็นโพรงข้างบนนะค้างคาวมันเข้ามันเป็นปล่อง อยู่สูงเลยเนาะ ต้นไม้ขึ้นเป็นอุโมงค์แล้วตรงล่างมันเป็น ที่ขึ้น ทั้งนางสิบสองไปตรงไหนก็ไม่รู้ อยู่แถบนี้แหละนะ อันนี้ถ้ำค้างคาว มีภูมิ มีพระภูมิท่านตักไว้ แสดงมีคนขึ้นไปทำอะไรเนาะมีลอกดึงลงมา อืม เสียงข้างคาว เสียวเจ้าเลย ส่งก็เป็นถ้ำเขานะ อืม ทางตันลงมาเท่าไหร่ นู่นนะมีทางลงไปตรงนู้นนะอันนู้นหน้าปากถ้ำมีปู่เนาะปู่ฤาษีอยู่ ท้องฟ้ามืดครึ้มให้แล้วเมฆฝนเมื่อนี้แดดส่งให้ตอนเข้ามาที่เหมือนมืดเข้ามาเลยนะ อ่ะโอเค พามาชมตรงนี้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูที่อื่นต่อเนาะเพราะว่าพระท่านจำวัดแล้ว วัดบ้านมุงไม่ได้เดี๋ยวไปดูก่อนว่าตรงไหนจะได้ถวายสังฆทาน สัญจรให้อีกนะครับ พามาชมถ้ำ ตรงนี้กันก่อน อืม อ่ะโอเคครับเทพเทวา ภูมิเจ้าป่าเจ้าเขา อนุโมทนาบุญที่ผม ได้ไปถวายพระผู้สงฆ์สังฆทานมาวัดนี้เนาะ อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ เทพเทวา อืม ไปก่อนนะครับหลวงพ่อบุญมี ลูกเดินทางก่อนนะครับแล้วก็ทำ น้ำปู่นาคโอเคแค่นี้ก่อน